สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มาช่วยแล้ว มาแล้วโตโน่ ภาคินลงเรือกลางดึก ลุยช่วยค้นหาแตงโม นิดา ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปโตโน่ ภาคินอดีตแฟนหนุ่ม ลงเรือช่วยค้นหากลางดึก พร้อมอู๊ดเป็นต่อ หลังแตงโม นิดาพลัดตกเรือจมหาย แม่น้ำเจ้าพระยายังไม่พบตัว เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และต่างพากันติดตามอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีนักแสดงสาว แตงโม นิดา ที่เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อช่วงเวลา 22:40 น.ของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถหาตัวดาราสาวพบ และยังคงมีการระดมกำลังค้นหากันอย่างต่อเนื่องกว่า 30 ชั่วโมงแล้ว และสื่อหลายสำนักได้ติดตามและนำเสนอข่าวอย่างใกล้ชิดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดได้มีสมาชิกผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปเมื่อช่วงค่ำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยบอกว่าโตโน่ ภาคิน อดีตแฟนหนุ่มของแตงโม นิดา ได้เดินทางมาลงเรือร่วมกับเจ้าหน้าที่บริเวณสะพานพระราม 5 เพื่อช่วยค้นหาแตงโม โดยในคลิปจะได้ยินเสียงบรรยายว่า พี่โน่มาช่วยน้องแตงโมแล้ว พี่โน่น่ารักที่สุดเลย พี่โน่ต้องช่วยน้องแตงโมให้ได้นะคะ พี่โน่ลงเรือไปแล้วนะคะ พี่โน่ลงเรือไปช่วยน้องแตงโมแล้วนะคะ พี่อุ๊ดเป็นต่อก็มานะคะ พี่เมย์ผู้จัดการเก่าของน้องแตงโมก็มานะคะ ทุกคนลงเรือไปช่วยน้องแตงโมแล้วนะคะ นอกจากนี้ทางเพจเจ๊มอย108ได้อัปเดตเพิ่มเติมอีกว่า ตอนเกิดเรื่องแรกๆ โตโน่ให้ผู้จัดการโทรมาสอบถามเรื่องโม โดยที่ไม่มีใครรู้ แล้วก็ไปตามด่าเขาใน IG และวันนี้โน่ก็มาช่วยตามหาแตงโมแล้ว มิตรภาพคำว่าเพื่อนยังมีให้กันเสมอ รัก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Daily News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ